สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะลาบไข่ต้มนะคะดุเด็ดเผ็ดมากวัตถุดิบตามนี้เลยค่ะเพื่อนๆดูเอาได้เลยค่ะวิธีทำนะคะมาดูค่ะ เพื่อนๆนำหมูสับนะคะไปรวนนะคะให้สุก ไข่ต้มนะคะที่แสนจะธรรมดานะคะ เดี๋ยวเรามาทำลาบหมูแล้วก็ราดลงไปบนไข่ต้มนะคะ จะกินกับข้าวสวยร้อนๆหรือจิ้มข้าวเหนียวก็ได้จ้ะตามเลย แล้วก็ลวกหมูรวนหมูให้สุกนะคะก่อน หมูสุกแล้วค่ะเรามาเทใส่กระมังลาบนะคะเตรียมลาบเลย ขั้นตอนนี้เรามาทำลาบหมูนะคะเราก็จะใส่พริกป่นนะคะ อันนี้1ช้อนโต๊ะ ใส่ข้าวคั่วนะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมะนาวสดนะคะ2ช้อน ใส่น้ำปลาร้านะคะ2ช้อน ลาบหมูสูตรนี้นะคะเด็ดที่น้ำปลาร้าค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วบีบมะนาวสดตามลงไปอีก1รอบค่ะ ใส่สัก3เสี้ยว เอาตามเพื่อนๆกินนะคะเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยชิมดู ก็คนอีกทีนึง แล้วก็เสร็จแล้วเราก็มาใส่หอมแดงซอยนะคะ แล้วก็ผักชีค่ะใส่ไปครึ่งนึงอีกครึ่งนึงไว้จัดหน้าจานนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ นี่เราทำลาบหมูนะคะ โรยหน้าไข่ต้มนะคะเราทำข้างนอกก็จะเสียงดังหน่อยนะคะเดี๋ยวจัดจานเสิร์ฟค่ะ จัดผักไว้เรียบร้อยนะคะจะมีสลัดกับถั่วฝักยาวนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆนำไข่นะคะที่เราต้มทิ้งไว้นะคะแล้วก็ จะมา ผ่าครึ่งกลางนะคะ ใช้ไข่ต้ม5ใบค่ะ สุกกำลังพอกินนะคะ จัดใส่จานไว้อย่างนี้ให้ครบ5ใบ เสียงรถมอไซค์ก็จะดังหน่อยนะคะเพื่อนๆ เพราะเราทำข้างนอกค่ะ เนี่ยค่ะ พอเราจัดจานไข่เสร็จนะคะ เดี๋ยวเรามาตักลาบหมูที่เราทำไว้นะคะ ราดลงไปบนไข่ต้มค่ะ ราดลงไปให้ทั่วๆเลยค่ะ เพื่อนๆไปทำกินได้นะคะ ทำขายก็ได้นะคะ เมนูลาบหมูไข่ต้มน้ำปลาร้านัวๆค่ะ มาโรยหน้าด้วยผักชีที่เราเหลือไว้นะคะ ไว้โรยหน้าจัดแต่งหน้าจาน เสร็จแล้วค่ะเมนูนี้ ลาบหมูไข่ต้มนะคะ น้ำปลาร้านัวๆรสจัดๆแซ่บๆ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ติดตามให้ด้วยนะคะ เป็นกำลัง